หมวยซ่า มาแล้ว หมวยซ่า พร้อมรายงานข่าวบันเทิง Right Here Right Now ตัดริบบิ้นเข้าวงการติ๊กต็อกหนุ่ม บี้สุกฤษฎิ์นักร้องซุปตาร์ ประเดิมคลิปแรกทำแฟนๆลุ้นจะโชว์ลีลาแดนขนาดไหน แต่เจ้าตัวช็อตฟีล ไม่ร้องเต้นขอกราบพระโชว์แฟนคลับฮาลั่นเป็นไวรัลทันที หลังเปิดสคริปต์แลบครั้งที่หนึ่งกับผู้กำกับซีรีส์อบอุ่นหัวใจคิมซุงโฮเจ้าของผลงาน Move to Heaven และคิมซุงจินผู้กำกับจากค่ายสตูดิโอดราก้อนได้รับเสียงตอบรับมากมายจากนักเขียนบทในวงการ ทั้งระดับมืออาชีพและมือสมัครเล่น คลัสเตอร์ กลุ่มคนเล็กๆที่หลงใหลในงาน art Culture Heritage History จึงนำเสนอกิจกรรมถัดมาในรูปแบบ Art Club ภายใต้ชื่อ Cluster Club กับ Music and Lyric กับสุรักษ์สุขเสวี นักแต่งเพลงแนว heartwarming ผู้สร้างแรงบันดาลใจผ่านบทเพลงในวันที่ 9 สิงหาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ TVBG สตูดิโอในบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ลงทะเบียนร่วมงานฟรีที่ก้าวสู่มืออาชีพ นิกวิเชียรฤกษ์ไพศาลนำทีมจัดเวที CREATION Present The Way First Concert คอนเสิร์ตของ 8 ศิลปิน intern วัยมัธยมจาก The Way Artist Intern Camp พร้อมประกาศรางวัลชนะเลิศได้แก่วง TRACKTONES จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากทม.มีณรงค์เจียรวนนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลณทรูไอคอนฮอลล์ไอคอนสยามฉายแสงแอดเวนเจอร์และไนเอ็ดพิกเจอร์ชวนสัมผัสความสยองสั่นประสาทต่อตรงสู่โลกวิญญาณครั้งใหม่ Talk to Me จับมือผีผลงานการกำกับโดยสองพี่น้องฝาแฝดไมเคิลแดนนี่ฟิลิปปูได้รับเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์หนังทั่วโลกหลังได้รับเลือกฉายในเทศกาลหนัง Sundance Film Festival และยังเปิดตัวแรงสุดเป็นอันดับที่ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจากค่ายหนังคุณภาพ A24 และยังขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของความหลอนปี 2023 จาก Rotten Tomatoes เมื่อกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวปาร์ตี้เล่นเกมโดยค้นพบวิธีการติดต่อวิญญาณจากมือปริศนาการทำพิธีกรรมเรียกวิญญาณมาสิงสู่ที่ผิดพลาดนำไปสู่หายนะที่ใครต่างก็คาดไม่ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์สู้ สู้ ซ่าซ่า อาลือพระเอกเพิ่งเปิดตัวแฟนลบรูปคู่แล้วเหมือนเลิกกัน แห่ส่องกันชุดใหญ่ แว่วเข้าหูจากวงในสะดุดคำตอบที่พระเอกหล่อลุคแบดบอย ไบร์ทนรภัทร วิไลพันธ์ เลิกกับ น้องมิ้น แฟนสาวหน้าใส เพราะทัศนคติไม่ตรงกันกลับมาโสดอีกครั้ง สาวสาวขอแห่เข้าคิว ดามใจ หนุ่ม ไบร์ทแถวยาวมาวากกกก.